เชิญครับอืม
อ๋อใส่แจ็คไม่แน่น
อ่ามาแล้วครับโอเคแล้วครับเชิญครับ
ปัญหาเก่าๆโอเค
อืม
เปิดโพยแป๊บ
ค่ะเปิดโผยนะครับอืม
<coughs> ร่างเองร่างเองเขียนเองวิเคราะห์เอง
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
นะ
อืม
อ่ะวันนี้เรามาพูดกันเรื่อง กลยุทธ์หนามยอกเอาหนามบ่ง
สุดยอด
อ่ะ
เอาเลยนะครับ
อ่ะ นะผมก็ สรุปตัวอย่างเพื่อให้เป็นรูปธรรมในเรื่องหนามยอกเอาหนามบ่ง เสริมข่าวที่แล้วนิดนึง
อืม
ที่พูดถึงทหารเกณฑ์น่ะ
ครับ
เห็นมีคนมา มาเขียนเขียนหรือว่าทักขึ้นมาในฟีบอกอะไรเงี้ยนะพูดถึงว่า
อืม
เอ่อ จะไปเกณฑ์ทหารเพื่อจะไปเป็นสายไม่ไม่ไม่ต้องขนาดนั้น ผมหมายถึงว่า ถ้าคุณจะ น้องๆที่จะต้องถูกเกณฑ์ทหารจะต้องไปจับใบดำใบแดงเนี่ยก็เตรียมไว้เลยเตรียมใจไว้ถ้าถ้า ถ้าไม่ได้อยากเป็นทหารนะถ้าใจเราไม่ได้อยาก แล้วดันจับได้ใบแดงอย่างเงี้ยก็เตรียม พลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็ปฏิบัติการซะเลยอ่าประมาณอย่างนั้นนะไม่ใช่ว่าตั้งใจจะไปเป็นสายแหมเสียสละขนาดนั้นไม่ไปให้ไม่ต้อง
อืม
<laughs> แล้ว
อืม
แล้วพอเข้าไปเนี่ยพอพอเข้าไปแล้วเข้าไปทำอย่างที่อธิบายคราวที่แล้วเนี่ยถ้าทำหนักพอนะ เดี๋ยวเขาประชุมกันก็บอก ยกเลิกดีกว่าเกณฑ์ทหาร
เออ
ประท้วงให้ตายก็ไม่ยกเลิกหรอกแต่ระเบิดจากภายในเนี่ยบอกไม่คุ้มว่ะ
เหรอ
เข้ามาเป็นทหาร กูจะใช้มึงไปเลี้ยงไก่กูจะใช้มึงไปเฝ้าเทคเฝ้าเผาแม่งเอาไป เอาไปเปิดโปงหมดกูซวย
เออเออเออ
นะเออแล้วแล้วถึงถึงจะไม่ยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ยมันต้องมีการปรับเกณฑ์แน่เลยแล้วปรับเกณฑ์แบบว่า แบบว่าเฮ้ย ต่อไปนี้ถ้าจะจับก่อนจะจับใบดำใบแดงต้องมีการตรวจสอบประวัติก่อนถ้าประวัติถ้าประวัติมีเป็นสามนิ้วอย่างนี้นะ ตัดออก เหมือนเหมือนน้องๆที่เป็นเอ่อจะเรียกอะไรผมใช้คำสวยๆไม่เป็นนะขอโทษด้วยไม่ใช่การดูถูกนะ
เออ
แต่ไม่รู้ใช้นึกคำไม่ถูกก็คือทั้งน้องที่เป็นกระเทยอ่ะเป็นเพศที่สามอ่ะ
แอล จีบี ที แอล จี บี ที เออ
เออเออ แอล จี บี ที อ่ะเขาก็ตัดออกใช่ไหม
ครับครับ
เอออีกหน่อยนอกจาก แอล จี บี ที เขาบอกว่าสามนิ้วตัดออก
อ่า
งั้นใครเป็นสามนิ้วจะไม่ได้รับการเกณฑ์คุณหมดสิทธิ์คุณถูกตัดนะเสียใจด้วย
โอ้ก็ดีสิ
เออ เขาบอกเป็นการลงโทษไงเขาคิดว่าเป็นการลงโทษทุกสามนิ้วไง
เออครับครับ
มึงซ่านักกูไม่ให้มึงเป็นทหารเกณฑ์หรอก
อืม
นะอ่ะทีนี้อ่าหนามยอกกับหนามบ่ง กลับเข้าเรื่อง ก็คือนำข้อมูลความลับต่างๆภายในหน่วยงานมาเปิดเผยให้มากที่สุด เมื่อทำกันในระดับที่มากพอแล้วกองทัพจะพิจารณายกเลิกการเกณฑ์ทหารหรืออาจมีเกณฑ์คัดคนที่มีอุดมการณ์แตกต่างไม่ให้ได้รับเกณฑ์ทหารอ่านี่พูดไปแล้วเมื่อกี้
อืม
ข้อต่อมา ตัวอย่างของการทำหนามยอกกับหนามบ่ง นำเอกสารทางคดี นะ
ครับ
คนที่โดนคดีนะโดนคดีไปแล้วเนี่ยนะผมจะบอกว่า เอกสารทางคดีคุณโคตรมีประโยชน์เลย
อ้าวไวรัสฟัง
เอกสาร อ่าเอกสารตั้งแต่ชั้นสอบสวนจนถึงชั้นศาลนะทุกอย่างนะคุณก็ไฮไลท์ปิดชื่อที่อยู่ของของคุณหรือว่าฝ่ายจำเลยอ่ะ นะฝ่ายผู้ถูกร้องหรือฝ่ายจำเลยผู้ถูกถ้าชั้นสอบสวนเรียกผู้ถูกร้องแต่ถ้าชั้นศาลเรียกจำเลย
เออ
แล้วก็พวกพยานฝ่ายพยานที่เป็นเป็นฝ่ายจำเลยอะนะ
อืม
ฝ่ายที่ถูกกระทำอะ
อืม
ลบชื่อที่อยู่ออกไปหมดคือข้อดีของเอกสารทางศาลเนี่ย มันจะต้องเปิดเผย ชื่อนามสกุล และก็ที่อยู่เบอร์โทร
อืมอืมอืม
นะรวมทั้งรายละเอียดต่างๆในการสืบพยานหรือให้การ เพราะฉะนั้นเราจะรู้หมดเลย นะไอ้พวกนักร้องเนี่ยนะ พวกนักร้องยกตัวอย่างนะพวกนักร้องนะหรือไอ้พวกเอ่อ ไอ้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 ตัวแสบๆที่เป็นข้าราชการ
ไอ ไอศรีสุวรรณเหรอ
เออหมารับใช้กับไอ้พวกนักร้องเนี่ย
ไอศรีสุวรรณจันไรเนี่ย
มันเรามัน มันจะต้องเปิดชื่อที่อยู่เบอร์โทรทั้งหมดเลย
เออ
ในเอกในในคำให้การน่ะ
อืม
ในบัญชีพยานในคำให้การน่ะต้องเปิดหมด แล้วต้องส่งหมายด้วยอะไรด้วยอืม นะเพราะฉะนั้นมีประโยชน์มากก็ให้เอามา ผมผมไม่ได้มองว่าจะต้องเอามาส่งกันในกลุ่มเป็นทางลับนะ โพสเผยแพร่เลย เรียกเผยแพร่เลยเป็นสาธารณะเลย
อืม อืม
นะ ไอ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 ฝ่ายนักรบไซเบอร์ก็รวบรวมมาทำฐานข้อมูล ส่งให้โรนินนินจาอะไรก็เอออันนั้นก็เรื่องนึงแต่โพสต์เป็นสาธารณะไปเลยรับรองว่า ขวัญผวา ไม่ไม่มีไม่เออไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับถูกจองกฐินหรอก
เออใช่ใช่
มันจับมือใครดมไม่ได้ โดนอะไรขึ้นมาเนี่ยนะใครทำไม่ตอบไม่ได้เลย พอไปถึงศาลเนี่ยไอ้ไอ้คนทำตัวจริงหรือตัวไม่จริงก็ไม่รู้อาจจะทำจริงก็ได้แต่ปรากฏศาลจะยกฟ้องโอกาสยกฟ้องสูงมากเพราะว่า
เออ
เพราะว่าโจทย์คุณมันเยอะมากอ่ะ มันเป็นประชาชนน่ะโจทย์มันเป็นคนที่มีอุดมการณ์น่ะ คนเกลียดคุณอาจจะแสนคนล้านคนก็ได้แล้วจะบอกได้ไงว่าว่าว่าคุณโดนกระทืบ
อืม
ด้วยด้วยใครอ่ะ
อืม
คุณจะว่าคุณจะหาว่าเขามากระทืบคุณมันใช่เหรออาจจะคนอื่นก็ได้ อืมคนหน้าตาคล้ายๆกันที่เกลียดคุณน่าจะมีเป็นหลักล้านคนอะไรอย่างเงี้ยอืมนะ เออนะแล้วก็ ก็คือเผยแพร่สาธารณชนเลย นะ
อืม
ก็คือตอนเผยแพร่เนี่ยใช้ตัวตนล่องหนนะในการส่งเพราะว่า ถ้าเป็นเอกสารในชั้นสอบสวนไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นเอกสารในชั้นศาลเนี่ย เขาอาจจะหาเรื่องคุณว่าละเมิดอำนาจศาลได้นะอ่าเพราะว่าเอาเอกสาร เอ่อไปเผยแพร่จริงๆอ่ะมันไม่ควรจะเป็นเรื่องละเมิดศาลไม่ไม่ควรจะเป็นละเมิดอำนาจศาลหรอกแต่กันไว้ก่อนมันมีบางเคสที่ศาลอาจจะวินิจฉัยงั้นก็
อืม
ส่งเอกสารออกมาเป็นอวตารนะ อืม
อืม
แล้วเนื้อหาในคดีเนี่ยมันจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างสำหรับฝ่ายฝ่ายต่อต้านนะนะ
อืม
อ่าหลายอย่างมากๆเอาเป็นว่าเปิดมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าเป็นไง ในเอกสารมันจะมีทั้งชื่อเจ้าหน้าที่ชื่อตำรวจชื่ออัยการชื่อผู้พิพากษา
อ๋อ
ด้วย นะ เอารายชื่อพวกนี้ไปยื่นต่างประเทศแบนยึดทรัพย์ที่ยุโรปยึดทรัพย์เอ่อแบนไม่ให้เข้าประเทศเลยเอาคุณแลกเอาคุณ
ใช่ใช่เราเคยเราเคยโหมประชาสัมพันธ์ไปนะครับใครที่เกี่ยวข้องกับการฟ้องร้องคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยประจานมันให้หมดประจานไปยังต่างประเทศอย่าให้ออกวีซ่าให้ดำเนินการแบ็คลิสต์พวกมันนะครับอืม
ใช่แต่คุณต้องส่งเอกสารนี้เข้ามา
อ่าครับผม
จัดระบบจัดระบบให้มันส่งรวมรวมเป็นแบ็คลิสต์เลย ในทุกเดือนออกแบ็คลิสต์หนึ่งหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ย
โอ
แล้วก็มีคนที่ประสานงานไปยื่นเพิ่มเติมในต่างประเทศเรื่อยๆเรื่อยๆเอาคุณก็แลกเอาแล้วกันคุณจะเป็นหมารับใช้หรือว่าคุณจะคุณจะถูกตัดสิทธิ์ที่ชีวิตคุณจะอยู่แต่ในกาลาคุณไม่มีสิทธิ์ออกไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกแล้วอะไรเงี้ยเอาเลยนี่เป็นทางหนึ่ง
้ดีมากดีมาก อืม ครับ
อืมมันจะทำให้คนไม่อยากรับใช้อืม
อืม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 
นะแล้วก็เอ่อรายละเอียดพวกนี้เนี่ย
อืม
นอกจากทางสาธารณะแล้วเนี่ยก็ จะได้มีน่าจะจัดจะจัดให้มีเอ่อ จัดจัดให้มีฝ่ายฝ่าย ข้อมูลนะนะ
ครับ
ก็คือส่งไม้ต่อให้องค์กรเสรีไทยไฟเย็นอ่า
เออครับผม
เพื่อให้ อดีตทหารตำรวจอสทหารพรานโรนินวูฟเวอรีนจิตอาสามารับหน้าที่ต่อ อืม
ดีมากอืม
นะ กรณีนี้เนี่ยมันจะไม่ถือว่าผู้ส่งอ่ะผู้ส่งข้อมูลเนี่ย ได้มีการใช้หรือจ้างวานจึงไม่ต้องรับผิด
และกรณีที่เราส่งส่งข้อมูลอะไรไปแบบเนี้ยนะครับแล้วใครจะเป็นคนรับข้อมูลครับ
ถ้าเกิด ผมผมถึง คิดว่าควรจะส่งไปในระบบที่มันเป็นสาธารณะโดย โดยใครๆก็อ่านได้ไม่ต้องล็อกอินนะเป็นหลักผมผมเบื้องต้นผมก็มอง
อ๋อ
Twitter
ครับ
ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยคุณเข้า วี พี เอ็น แล้วคุณก็เป็น anonymous แล้วคุณส่งเข้ามาเลยคุณคุณต้องการให้คนทั่วไปอ่านให้ได้อยู่แล้ว
อ่า
เรื่องนี้ไม่ได้ต้องการปิดต้องการเปิดยิ่งเปิดยิ่งสยองขวัญ
เออเราต้องการความสยองขวัญนะครับ
อืม อ่าเปิดไปเหอะย้ายบ้านไปเดี๋ยว
ขู่นั่นแหละเออขู่มันมั่งเอามันกลับมั่งงั้นมันงั้นมันก็จะลอยนวล
ย้ายบ้านต่อให้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวข้อมูลอัปเดตใหม่ส่งมาไปอีกอืม
อืม ครับเห็นด้วยครับอืม
นะ ส่งไปแฮช แฮชแท็กไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะแต่แฮชแท็กตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นเหมือนกุญแจสำหรับคนที่ต้องการค้นคว้าเรื่องนี้ก็เข้าเข้าแฮชแท็กนี้ไปค้นเมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นที่แฮชแท็กจะต้องติดอันดับ
อืม อืม
ส่งไปเรื่อยๆไม่ต้องป่าน ให้มันเป็นใช้ Twitter เป็นฐานข้อมูลชั้นแรกชั้นต้น อืม
อืม
นะ อ่าก็ข้อดีก็คือถ้าเป็น Telegram เป็นอะไรมัน อันนั้นเหมาะสำหรับกลุ่ม private เดี๋ยว คนที่แบบว่ามีพันธสัญญากันแล้วมีมี มีเหมือนกับว่า เอ่ออุทิศตัวเองแล้วว่าจะจะเข้ามาเอ่อทุ่มเทหน่อยในเรื่องในเรื่องการปฏิบัติการเนี่ย นะก็
ครับ
อันนั้นเข้ากลุ่มกลุ่มกลุ่มส่วนตัวหรือกลุ่มลับ
อืม อืมอืม
ที่ไม่เปิดเผยอ่ามันมันบางอย่างมันต้องต้องเปิดเผยให้กว้างบางอย่างก็ต้องปิดลับมันไม่มันต้องเข้าใจก่อนว่าจุดมุ่งหมายมันคืออะไรเอาให้แม่นนะ
อืมครับผม
นะเพราะฉะนั้นถ้ามีการทำเช่นนี้มากพอจะเป็นการทำลายขบวนการนักร้องทำลายขบวนการเครือข่ายราชการหมารับใช้
ครับ อืม
ให้ล่มสลายให้เกิดความหวาดกลัวไม่กล้าทำทะเลาะกันเองภายใน
อ่า
นะก็ก็เปิดรับสมัครเลยว่าต้องการแอดมินที่จะรวบรวมข้อมูลตรงนี้แล้วก็ประสานต่อนะ ประสานต่อ
ครับอืม
อ่า นะให้ให้ข้อมูลในทางคดีเรานะมันมีเยอะๆเอาไปขึ้นวิกิก็ได้หรืออะไรก็ได้อ่าให้ให้เมื่อไหร่ก็ตามใครก็ได้
อืม
อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการฟ้องร้องอย่างครบถ้วนมากดดูแล้วแล้วรู้แล้ว ใครจะเอาไปทำอะไรต่อก็เอาไปทำโดยอิสระได้เลยไม่จำเป็น
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีคำสั่งหรือหรือชี้ชี้นำจากองค์กร องค์กรเสรีไทยไฟเย็นก็ได้คุณ
เสรีไทยไฟเย็นเอออืม
เออองค์กรเสรีไทยไฟเย็นคุณคุณปฏิบัติการอิสระก็ได้ถ้าจุดมุ่งหมายเดียวกันได้หมดนะ
ใช่ ครับ
นะทีนี้ เอ่อข้อต่อมาหนามยอกเอาหนามบ่ง รวบรวมข้อมูลผู้สนับสนุนหรือว่าพวกท่อน้ำเลี้ยงเผด็จการยกตัวอย่าง ธุรกิจที่ สนับสนุนโฆษณาให้ช่องท็อปนิวอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง
อืม
อ่า นะ โดย ทำหนังสือ อันนี้อันนี้ในต่างประเทศแล้วก็จริงๆภาคใต้เขาก็ทำกันอย่างนี้นะทำหนังสือ
ครับ
นะ เรียกให้มาเสียภาษีสลิม
ภาษีสลิม <laughs> มันเป็นยังไงภาษีสลิมอะ
เสียภาษีค่าปรับ เอ้าจริงพวกไอ้พวกกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงชนกลุ่มน้อยก็เหมือนกันถ้าคุณจะขนของไปพม่า
ชาติพันธุ์ เออเออ
ถ้าคุณจะขนของไปฝั่งพม่านะบางทีเขายอมให้คุณผ่านได้
อ๋อ
แต่เขา เก็บภาษีคุณ เขาถือว่าคุณเป็นปฏิปักษ์เออ
ครับ
สามจังหวัดภาคใต้เหมือนกันเขาก็เรียกเก็บภาษีจากเซเว่นอีเลฟเว่นคุณไม่จ่ายอะเซเว่นก็โดนปึ้งอ่ะเออ
อืม
อันนี้มันเป็นหนามยอกกับหนามบ่ง นะ อ่าหมายความว่า หมายความว่าถ้าคุณออกตัว ไปสนับสนุนเผด็จการเมื่อไหร่คุณมีหน้าที่ที่จะต้องเสียค่าปรับและเสียภาษี
อืม
ถ้าไม่เสียภาษี คุณก็จะต้อง มีต้นทุนที่แพงมาก นะคุณอาจจะถูก การต่อต้านในหลายๆรูปแบบตั้งแต่เบาๆประจาน จนถึงเล่นงานในรูปแบบต่างๆจนถึงคุณอาจจะธุรกิจคุณอาจจะล่มสลายเลย
โอ้
อืมอาจจะถูกความอบอุ่น จนถึงล่มสลายเลยอืมเอากันอย่างนั้น นี่
อืม ดี
เราอยู่ในโหมดของการต่อต้านและปฏิวัติแล้วนะไม่ต้อง
ครับผมใช่ถูกต้องครับ
ไม่ต้องเป็นคนดีเป็นคนดีนะอ่า
โอ้มาถูกที่ถูกเวลาจริงๆไอเดียนี้นะฮะ
นะนะอ่า โอเคเพราะฉะนั้น ใครไปปรากฏโลโก้ปรากฏอะไรว่าไปเชิดชูไปติดป้ายไปเป็นสปอนเซอร์หรืออะไรก็ตามที่สนับสนุนเผด็จการ เรียกเก็บภาษี จัดตั้งองค์กรเรียกเก็บภาษีหมดชำระเงินผ่านโมเนโร
อืม
อืม หาหลักฐานไม่ได้ถ้าคุณไม่มีปัญญาไปหาวิธีชำระคุณก็ ถูกลงโทษนั่นแหละจบ
อืม
อันนี้ก็ ตรงนี้จะทำให้ต่อไปนี้จะไม่มีใครไปกล้าสปอนเซอร์ไอ้พวกท็อปนิวหรือไอ้พวก ไอ้พวกที่สนับสนุนเผด็จการทั้งหลายมันจะหายไปหมดเลย
สื่อสื่อรับใช้เผด็จการและสปอนเซอร์ที่ไปอุดหนุนสื่อที่รับใช้เผด็จการต้องมีการ
อืม นะ เออหนามยอกกับหนามบ่งเลยมึงไปรับใช้มึงจะต้องจ่ายค่าปรับ
เออครับผม อืม อืม
หนามยอกกับหนามบ่งอันถัดไปจัดให้มีกิจกรรมที่ลอกเลียนแล้วก็แย่งส่วนแบ่งทางการตลาดสำหรับทุกกิจกรรมการกุศล
ครับ อืม อ่า
ยกตัวอย่างถ้ามีวิ่งการกุศลช่วยผู้ประสบภัยมีกิจการองค์กรการกุศลที่เชื่อมโยงกับเผด็จการที่มันส่งสวยส่งอะไรก็แล้วแต่ ภาคภาคประชาชนเริ่มจัดตั้งองค์กรภาคประชาชนโคลนนิ่ง โคลนนิ่งเลยด้านการศึกษาด้านสุขภาพด้านอะไรแต่เราทำจริง
อืม
เงินถึงมือคนจริงๆ
อ่า
เงินถึงมือผู้เดือดร้อนจริงๆโคลนนิ่งแย่งส่วนแบ่งการตลาดมาเลย
เออเออ ฮะอยากไอ้ตูเนี่ยนะมึงมาวิ่งอะไรให้เด็กร้อยเก้าคนเนี่ยนะอยากให้พี่น้อง
อืม อ่า เออเราก็จัดวิ่งเลยวิ่งแข่งไก่ตูนเลยเพื่อเด็กยากไร้แม่งเหมือนกันเลย
ออกแคมเปญวิ่งเพื่อเสรีภาพ เออเออเออ
แย่งส่วนแบ่งแม่งเลย
เออเออ
แล้วก็ตีมันด้วยว่านี่ของเราเงินถึงยังไง เปิดโปงกระบวนการเลยว่านี่ของตูนโปร่งใสพอไหมแต่ของเรากระบวนการเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เปรียบเทียบกันเลยเออ
เออ เออ เออเออเออ
เอากันอย่างนี้เลยมันจัดอะไรมากูก็จัดมึงอย่างนั้นแหละเหมือนกันน่ะ
ครับ อืมอืมอืม
อืม นะ
ครับ
แล้วก็รณรงค์ไม่ให้จิตอาสาเนี่ยไปทำงานฟรีให้รัฐอีกต่อไปว่าจริงๆรัฐใช้จิตอาสาเยอะมาก มากกว่าจำนวนข้าราชการซะอีก
อืม
ถ้าไม่มีจิตอาสานี่ล่มสลายเลยเพราะว่าต้องไปจ่ายเงินเดือนข้าราชการเพิ่มเพราะข้าราชการมันมีมากเกินไปอยู่แล้ว
อืม
มันจะได้ลดลดลดไอ้ที่ไม่เกี่ยวไม่จำเป็นออกไปบ้างอืม นะเพราะฉะนั้นถ้าทำตามนี้ต่อไปนี้
ครับ
พลังมวลชนทางภาคประชาธิปไตยจะเยอะขึ้นเพราะว่าไม่ไปเป็นจิตอาสาให้รัฐละเราก็จัดระบบจิตอาสาของภาคประชาชนนะมีการมีการเอ่อให้
อืม อืม
ให้คุณค่านะมีการให้ จัดระบบ มีการให้สวัสดิการมีการให้คุณค่าคิดดูอสมเงินเดือนเดือนละห้าหกร้อยอย่างเงี้ยโอ้ยต่ำมาก
อืม
เราให้เท่ากันก็ได้แต่เป็นภาคประชาชน
อืม
นะไม่รัฐนี่จ่ายโคตรถูกแล้วใช้ฟรีปอติ๊กตงปอติ๊กตึงนี่ฟรีทั้งนั้นอ่ะอืม
เราเราตั้งชื่อเป็นล้อเลียนมันมันอสมใช่ไหมเราอสปเราอาสาสมัครประชาธิปไตยเอออะไรทำนองนั้น
ฟรี เออ เออโคลนนิ่งเลยแล้วต่อไปเนี่ยจะบอกว่า
ครับ
มันจะนำไปสู่การทำโครงสร้างรัฐซ้อนรัฐเพราะว่า
อ่า
การปฏิวัติเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าโครมแล้วเราเพิ่งมาตั้งองค์กรตั้งรัฐบาลทะเลาะกันตายแล้วความแข็งแรงจะไม่มี ตั้งรอเลยเป็นเหมือนรัฐบาลเงาเป็นเหมือนสภาเงาหน่วยราชการเงาทุกอย่างเป็นโคลนนิ่งโคลนนิ่งไว้ทุกทุกฟังก์ชันเลย
อืมอืมอืม
แล้วก็รอวันลุกคือโค่นเสร็จตัวนี้รับไม้ต่อเลยแล้วก็เลือกตั้ง
ครับอืม
อืม อ่าก็จะมาแบบนี้ ต่อไปก็จะไม่มีคนมาสนับสนุนเป็นจิตอาสาให้รัฐแล้วการบริจาคอย่างน้อยก็ต้องถูกแย่งส่วนแบ่งตลาดแล้วก็ค่อยๆกดดันกดดันไปเรื่อยๆจน ไอ้ไอ้ไอ้พวกการกุศลปลอมจอมปลอมๆที่เป็นสนับสนุนเผด็จการล่มสลาย
อ่าครับอืม
นะอืม อ่ะ
อืม
สำหรับข้าราชการข้อต่อมาสำหรับข้าราชการที่จงรักภักดี ผมขอตั้งคำถามว่า ท่านจะแน่ใจได้ยังไง ว่าสิ่งที่นายใช้ให้ทำวันหนึ่งนายท่านอารมณ์ไม่ดีจับท่านไปขังคุกเอาไปอบรม ที่ยะลาหรือ อาจจะ พบว่าท่านแขวนคอตายหรือกระโดดตึกตายทั้งๆที่จริงๆท่านไม่ได้ทำ
อืมอืม
เผาศพวันเดียวกัน ดังนั้น เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเราขอแนะนำให้ ผู้จงรักภักดีทำดังต่อไปนี้ นะอันนี้สำหรับผู้จงรักภักดีนะเราไม่ได้มีแต่คนที่ต่อต้านนะอ่า
อืม
คำแนะนำมีประโยชน์กับท่านจริงๆไม่ได้ไม่ได้เสแสร้ง ขอแนะนำว่าให้ท่าน เก็บรวบรวมข้อมูลอัดเสียงต่างๆเนี่ย ในที่ท่านทำเนี่ยเก็บไว้ก่อนเป็นความลับเพราะอะไรเพราะวันหนึ่งเนี่ยถ้าท่านถูกนายท่านหักหลังเนี่ย ข้อมูลพวกนี้ท่านจะสามารถเอาไว้ต่อรองหรือเอาตัวรอดได้
อืม
อ่า ต่อมาถ้าประชาชน โค่น สำเร็จซึ่งมันสำเร็จแน่นอนเพราะเวลามันอยู่ข้างประชาชนโลกมันไปข้างหน้าโลกมันไม่ได้ถอยหลังในที่สุดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยมันเกิดแน่ๆ ถ้าโค่นล้มสำเร็จนะท่านจะถูกศาลประชาชนพิพากษานะ
อืม
ลงโทษยึดทรัพย์ยิงเป้ากิโยติน เพราะฉะนั้นทางรอดของท่านนะก็คือ ท่านน่ะต้องนำข้อมูลที่ท่านน่ะเก็บไว้เนี่ย นะ เกี่ยวกับความชั่วร้ายต่างๆของขบวนการของนายท่านผู้บังคับบัญชาท่านต้องเก็บรวบรวมไว้ท่านก็เป็นโอกาสที่ท่านจะออกข้อมูลตรงนี้ออกมา แล้วศาลประชาชนก็จะเมตตาให้หนักเป็นเบาหรืออาจจะกันท่านไว้ในฐานะพยานท่านก็จะ เบาลงขึ้นแต่ท่านต้องมีข้อมูลที่จะซักทอดอะไรให้ครบเลยนะเตรียมไว้แต่ถ้าท่านสามารถแสดงให้เห็นได้นะว่า
อืม
ก่อนที่การปฏิวัติมันจะสำเร็จเนี่ย ท่านเคยมีส่วน ในการต่อต้านเผด็จการจากภายในแอบส่งข้อมูลสนับสนุนขบวนการปฏิวัติ ทำมาอย่างต่อเนื่องนะไม่ใช่ทำแค่เพื่อ เอาตัวรอดนะท่านมีความจริงใจถ้าท่านมีความจริงใจที่จะอยู่ฝ่ายประชาชนแต่ท่านเน่ยเป็นข้าราชการท่านท่าน
ครับ อืม อืม
เอ่อออกหน้าออกหน้ามากไม่ได้แต่ใจท่านอยู่กับประชาชนแล้วท่าน ลงมือทำจริงๆพอถึงวันที่ศาลประชาชนตัดสินนะ ท่านเอาหลักฐานตัวนี้มาโชว์
อืม
ท่านยกฟ้องเลยอืมยกฟ้องเลยเพราะท่านเคยต่อต้านนะท่านเคยเอามันเคยแอบส่งข้อมูลมาแฉนะ ยกฟ้องให้ท่านเลยเพราะเผลอท่านได้เลื่อนตำแหน่งด้วยอืม นะ ข้อต่อมานี่เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจนะโอ้เพลินมากฟังเพลินฟังเพลินนะอืม
<laughs> ซับซ้อนนะ <laughs> ข้อต่อมา การวางยาในหน่วยราชการ วางยาไม่ได้หมายถึงวางยาพิษนะเขาเรียก
อ่า
ภาษาเขาเรียกการวางยาหมายถึง การ การจะอธิบายไงดีวะ
เหมือนวางสนุกเหมือนวางสนุก
วางยาหมายถึงการกระทำ เออเออเอออะไรอย่างนั้นน่ะเออท่านกระทำอย่างหนึ่งแต่ผลลัพธ์มันเกิดแม่ง นายท่านซวยอ่ะหรือไอ้คนที่ท่าน ท่านเหมือนทำดีกับเขาแต่จริงๆอ่ะไอ้คนที่ท่านเหมือนทำดีกับเขามันซวยอ่ะเออ
อืม
เอออย่างนั้นน่ะเรียกวางยาเมื่อผู้บังคับบัญชาสั่งให้ท่านในทำในสิ่งที่ผิดผิดท่านก็เก็บหลักฐานหรือขอคำสั่งเป็นหลักฐานจากผู้บังคับบัญชาไว้
อืม
นะถ้าท่านต้องไปปฏิบัติหน้าที่ท่านก็ปฏิบัติหน้าที่ให้มันทุเรศทุเรศออกสื่อไว้ นะหรือท่านเข้าข่ายผู้บังคับบัญชาปฏิบัติ ถ้าผู้ผู้บังคับบัญชามันเข้าข่ายละเว้นปฏิบัติหน้าที่
อืม
นะ กระแสสังคมมันจะตีกลับไปที่ผู้บังคับบัญชา
อ่า
การวางยาเนี่ยมันทำได้หลายรูปแบบมากเกียร์ว่างทำงานไม่เต็มที่ไปจนถึงทำให้ผู้บังคับบัญชาท่านซวยอ่ะเพื่อนร่วมงานที่เป็นปฏิปักษ์ไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนร่วมงานที่เป็นหมารับใช้
แล้วลูกน้องจะโดนเล่นงานไหม
เอ้า ผมจะบอกว่าการวางยาเนี่ยมันเป็นศิลปะ ท่านน่ะรู้ดีที่สุดว่าท่านทำแบบเนี้ยแล้วใครที่มันจะซวย
เออเออเออ
ท่าน ท่านท่านกำหนดได้เองเลยท่านจะรู้จักองค์กรดีที่สุด
ถ้าเป็นฟุตบอลเขาก็เรียกว่าเขาก็เรียกว่าเตะไล่โค้ชใช่ไหมเนี่ย
อ่า อะไรอย่างนั้นน่ะ
เออ
อะไรอย่างนั้นแหละ
เออนึกออกนึกออกนึกออกเตะไล่โค้ช
เออ นะสรุปววิธีการเนี่ยท่านรู้ดีกว่าผมอีก แต่ถ้าพูดให้กว้างๆคือ ท่านรู้แหละว่าท่านทำยังไงที่เฮ้ยฉันทำตามคำสั่งแต่จริงๆแล้ว มึงเตรียมซวย
เออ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 
อันนี้หนำแล้วถึงเวลาก็จะมาเล่นงานท่านก็บอกเอ้าก็ท่านสั่งผมทำอย่างนี้ผมก็ทำตามทุกอย่างอ่ะ
ครับผม เออ
ท่านมาว่าผมได้ไงเออ
เออ อันนี้ก็ฝากตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับฝากตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับเออวางยาเจ้านายทำยังไงนะครับลองดูนะครับเออ
เออ อืม อืมนะเออแล้วก็ วิธีการนี้จะทำให้ระบบ ที่เป็นเครื่องมือของเผด็จการเนี่ยมันล่มสลายและข้าราชการดีๆก็จะมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากขึ้นมา
อ่าครับผมครับผม
นะ อ่าแล้วก็ เอ่อข้อต่อมาพวกผู้รับเหมา ประมูลงานหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับเครือข่ายเผด็จการเนี่ยบางทีท่านก็ถูกแย่งงานโดยไม่เป็นธรรมนะมันมีเส้นมีสายมันวิ่งเต้นท่านก็โดนฟันโดนตัดงานท่านประมูลได้ราคาที่ต่ำกว่าแต่ท่านไม่ได้ชนะงานมีคนมาตัดท่านไป
อืม
แฉเลยครับเอาข้อมูลมาแฉเลยแฉทั้งตัวข้าราชการแฉทั้งคู่แข่งท่านนี่เป็นโอกาสแล้วท่านได้ เครือข่ายประชาชนต่อต้านเผด็จการที่ใหญ่มากเป็นแนวร่วมกับท่าน
อืมอืมอืม
นะเพราะฉะนั้นผู้รับเหมานักธุรกิจทั้งหลาย ท่าน จัดการกับศัตรูท่านแต่มีเงื่อนไขว่าองค์กรเสรีไทยไฟเย็น จะดูเฉพาะเคสที่ ศัตรูของท่านรับใช้เผด็จการ
อืม
ถ้าศัตรูท่าน ไม่ได้รับใช้เผด็จการเนี่ยท่านไปฟ้องศาลเอา แต่ถ้าศัตรูของท่านรับใช้เผด็จการเราเอาทุกรูปแบบเรา
เอออย่างนั้นถูกต้อง
เราเป็นแนวร่วมกับท่านที่จะซัด
ครับ
เครือข่ายพวกนี้ทุกรูปแบบนะ
อืม
ข้อต่อมาอาชีพผู้สื่อข่าว
ครับ
นะ ผู้สื่อข่าวจะมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพวก บุคคลต่างๆไม่ว่าจะนักร้องผู้บริหารเผด็จการอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยจะมีหมดเลยชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะ
อืม
รบกวนส่งเข้ามา
อ่าครับ
ท่านมีส่วนร่วมสร้างประชาธิปไตย ขอรายละเอียดชื่อที่อยู่เบอร์โทร อะไรต่างๆนะของของ ของพวกเนี้ยนะฮะพวกพวกระดับสูงหรือพวกที่รับใช้เผด็จการ นะ เราก็ พวกพนักงาน เดี๋ยวจะน้อยใจนะว่าต้องเป็นพนักงานพนักงานที่อยู่ในธุรกิจให้บริการต่างๆเนี่ยเขาจะมีฐาน เขาจะมีฐานข้อมูลสมาชิก ถ้าพนักงานคนไหนเข้าถึง ฐานข้อมูลสมาชิกไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทโทรศัพท์
อ่า
พนักงานเอ่อที่เป็นฟาสต์ฟู้ดหรือที่มี member อะไรต่างๆนะ ท่านเอาชื่อที่อยู่ท่านจำหน้าได้เฮ้ยไอเนี่ยนักร้องนี่หว่าไอเนี่ยมันเป็นไอตัวร้ายเลยนี่หว่าไอนี่มันเป็นไอตัวที่ตัดสินยุบพรรคนี่หว่าท่านส่งมาเลยท่านส่งออกมา
เออ เออเออ เอออืม
อืม นะ ร้านค้าข้อต่อมา เยอะหน่อยนะแต่เนื้อเนื้อ
ครับ อ่า
ร้านค้าร้านซ่อมมือถือพนักงานศูนย์บริการหรือหรือขายมือถือ รับติดฟิล์มอะไรต่างๆเนี่ยหรือนักพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือ ท่านสามารถคืนความเป็นธรรมให้กับอากง เอส เอ็ม เอส ได้
โอ้
ด้วยการกดฟังก์ชันเพื่อนำเบอร์โทรศัพท์และอีมี่ของเบอร์โทรศัพท์ ของคนที่ท่านดูแล้วเนี่ยมันเป็นรับเป็นหมารับใช้เผด็จการ
เออ
นะ เอาเบอร์กับอีมี่ของสลิมมานักร้องข้าราชการรับใช้เผด็จการ ส่งมาที่ฝ่ายนักรบไซเบอร์นะ
เออ
อาเราขอให้มีอาสาสมัครนะที่จะคืนความยุติธรรมให้อากง
อืม
โดยที่
อืม
เดี๋ยวจะผมจะหลังไมค์จะถ่ายทอด วิธีการ
โอ้ดีมากสุดยอดสุดยอด
เอาโทรศัพท์มือถือกระจก
อืม
มือถือถูกๆตัวละไม่ถึงพันบาท พวก Oppo Vivo เนี่ยรุ่นที่มันใช้ชิปยี่ห้อ MediaTek เนี่ยนะ เอ็ม ที เค เนี่ยนะมีขายทั่วไปเกลื่อนเลย
ครับ
นะเครื่องแพงๆจะไม่ใช้ เอ็ม ที เค เครื่องถูกๆอ่ะมันจะเป็น เอ็ม ที เค เอามาแล้วผมจะมีซอฟต์แวร์โปรแกรม อี เอ็ม ไอ ใหม่ให้เครื่องท่าน แล้วท่านใส่ซิมฟรีไอ้ใส่ใส่ซิมทีเพศแล้วท่าน เอส เอ็ม เอส ใส่เลย
อืม
เอส เอ็ม เอส ไปยังเลขาประยุทธ์ <laughs> เบอร์พวกนี้ก็ได้จากนักข่าวนั่นแหละมีเบอร์รัฐมนตรีทุกคนมีเบอร์ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทุกคน เอส เอ็ม เอส หนึ่งหนึ่งสองใส่ไปเลย
เออ
แล้วดูซิว่าใครจะฟ้องกันยังไง
เออนะ <laughs> ไอ้เหี้ย
พิสูจน์ในศาลเนี่ยอีมี่อ้าวชิบหาย
เอเอสหนึ่งสองส่งออกมาจากไอ้นักร้องเออ
เอออีอีอีเกิดอีมี่ส่งมาจากไอไอไออะไรนะไอไอผู้พิพากษานั่นชื่ออะไรนะ
ไอ้ชนาทิพย์
ชชช
ธนาทิพย์
ชนาทิพย์เอ้ยอีมี่ของชนาทิพย์นี่ว่าชิบหายเลย
เออ <laughs>
โปรแกรมได้โปรแกรมได้
เออเออเออ
ทำบ่อย
เออเออโอ้ครับผมโอ้
อ้าวงั้น
โอเควันนี้สนุกครับวันนี้สนุกสนุกฮะเออ
ก็ วัน วันวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อน
ครับผมครับผมยินดีครับยินดีครับ
นะ โอเค
อืม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ นะฮะ ก็ได้แล้วครับนะ อ่าฝ่ายเสนาธิการนะ องค์การเสรีไทยไฟเย็นนะครับนะตอนนี้เราก็ยัง รับสมัครนะครับมือแฮกเกอร์นะหน่วยไซเบอร์นะครับนะ ซึ่งเราจะแยกออกจากหน่วย บูฟูลีน นินจานะครับ ใต้ดินนะฮะแยกออกจากกันนะฮะเออมีหลายหน่วยหลายหลายหน่วยนะก็มารวมตัวกันนะฮะก็มารวมตัวกันอันนี้ ในทางเปิดเลยนะครับนะใครเห็นด้วยกับแนวทางเรานะครับ นะ ก็มารวมกันนะครับใคร ถนัดในด้านไหนนะครับหลายๆคนมีความถนัดแตกต่างกันบางคนขาลุยบางคนฝ่ายบู๊บางคนอยู่ฝ่ายบุญนะฮะเออนะ